คลิปนี้ เราจะไปเร็วหน่อยนะ จะพามาทำความรู้จักกับฟังก์ชันที่มันมีชื่อเรียกทั้งหมด ห้า ตัว จะให้มารู้จักรูปของมันว่ามันอยู่ในรูปแบบไหน มีชื่อเรียกว่าอะไรและรูปกราฟจะเป็นแบบไหน ตัวแรกฟังก์ชันเชิงเส้น ฟังก์ชันเชิงเส้นคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ ab เป็นจำนวนจริงและ a ไม่เป็นศูนย์ กราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ ax บวก b หรือฟังก์ชันเชิงเส้น จะเป็นเส้นตรงที่มีความชันเท่ากับ a แต่เมื่อไหร่ถ้า a เป็นศูนย์มันจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ b เราจะเรียกมันว่าฟังก์ชันคงตัว ดังนั้นฟังก์ชันเชิงเส้น จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก b หรือ x มันยกกำลังหนึ่งนั่นเอง กราฟจะเป็นเส้นตรงที่มีความชันเท่ากับ a ตัวอย่างฟังก์ชันเชิงเส้น อย่างอันนี้ y เท่ากับ x y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ก็จะเห็นว่านี่ x มันกำลังหนึ่ง y เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ ก็เป็น x ยกกำลังหนึ่ง กราฟได้หน้าตาเป็นเส้นตรง จะเรียกมันว่าฟังก์ชันเชิงเส้น ตัวถัดมาชื่อว่าฟังก์ชันกำลังสอง ชื่อบอกอยู่แล้วนี่ว่ามันคือกำลังสอง เมื่อกี้ตัวกำลังหนึ่งเราจะเรียกว่าฟังก์ชันเชิงเส้น ส่วนตัวกำลังสอง มันคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c นี่ไง x มันยกกำลังสอง เมื่อ a b c เป็นเลขอะไรก็ได้ที่ a ไม่เป็นศูนย์ ซึ่งฟังก์ชันกำลังสองมันจะมี สอง รูป นอกจาก ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วก็จะมี a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k ดังนั้นฟังก์ชันกำลังสองมี สอง รูป คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c กับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k ถ้าเกิดเราเอาฟังก์ชันกำลังสองไปวาดกราฟ เราจะได้กราฟเป็นพาราโบลา พาราโบลาคือกราฟที่มีเส้นโค้งและมีจุดที่เป็นการวกกลับ ซึ่งฟังก์ชันกำลังสองจะมีพาราโบลาแค่สองแบบคือคว่ำกับหงายเท่านั้น การดูว่าพาราโบลาจะเป็นคว่ำหรือหงายดูที่ตัว a ถ้าตัว a เป็นบวกจะได้พาราโบลาเป็นพาราโบลาหงายหน้าตาแบบนี้ ถ้า a เป็นลบ จะได้เป็นพาราโบลาคว่ำหน้าตาเป็นแบบนี้ จุดที่พาราโบลาวกกลับ เราจะเรียกมันว่าจุดยอด ตรงนี้เรียกมันว่าจุดยอด สูตรการหาพิกัดของจุดยอดคือ ถ้าเกิดเป็นรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c หาได้จากพิกัดนี้ ลบ b ส่วน สอง a กับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ a นั่นเอง แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในรูปของ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k ตัวนี้จะง่ายหน่อย พิกัดของจุดยอดก็จะหาได้จาก hk ทีนี้พาราโบลาถ้าเกิดเป็นพาราโบลาหงายจุดยอดของมันหรือจุดวกกลับ เราจะเรียกมันว่าจุดต่ำสุดของกราฟ ถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำจุดยอดหรือจุดวกกลับ มันคือจุดสูงสุดของกราฟนั่นเอง ตัวที่ สาม ชื่อว่าฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชัน exponential คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เมื่อ a มากกว่า ศูนย์ และ a ไม่เป็น หนึ่ง ถ้า a มากกว่า หนึ่ง มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้า a มันน้อยกว่า หนึ่ง มันจะเป็นฟังก์ชันลด มาดูตัวอย่างกัน กราฟจะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเกิดครูมีฟังก์ชัน exponential คือ y เท่ากับ สอง ยกกำลัง x หน้าตากราฟจะเป็นยังไง ถ้าเกิดทำตามขั้นตอนปกติ เราก็ต้องมานั่งพอตกราฟกำหนดจุดเขียนตารางแบบนี้ จากนั้นก็ไปพอตกราฟให้ดูที่ a ว่ามากกว่า หนึ่ง หรือไม่ ถ้ามากกว่า หนึ่ง จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าเกิดน้อยกว่า หนึ่ง จะเป็นฟังก์ชันลด หน้าตากราฟจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม โดยลักษณะของกราฟ มันจะเป็นกราฟที่ไม่ผ่านแกน x และจะผ่านจุด ศูนย์ หนึ่ง เสมอ ตัวอย่างถัดมา ถ้าเกิดครูมีฟังก์ชัน exponential คือ y เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลัง x ถ้าเกิดทำตามขั้นตอนปกติก็ต้องมานั่งเขียนตารางเพื่อพอตจุดพอตกราฟ แต่อย่างที่บอกให้ดูที่ตัว a a มันน้อยกว่า หนึ่ง แปลว่ามันจะได้เป็นฟังก์ชันลด หน้าตากราฟก็จะเป็นแบบนี้ โดยกราฟมันเนี่ยก็จะไม่ผ่านแกน x และจะผ่านจุด ศูนย์ หนึ่ง เสมอ ดังนั้นกราฟของฟังก์ชัน exponential จะเป็นกราฟโค้งๆที่ไม่ผ่านแกน x และจะผ่านจุด ศูนย์ หนึ่ง เสมอ แล้วดูว่ามันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลดก็ดูที่ตัว a ว่ามากกว่า หนึ่ง หรือไม่ ถ้ามากกว่า หนึ่ง เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าน้อยกว่า หนึ่ง เป็นฟังก์ชันลดนั่นเอง ตัวที่สี่ ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าค่าสัมบูรณ์ ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์ก็จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ absolute x ลบ a บวก c เมื่อ a และ c เป็นจำนวนจริง ทีนี้มาดูหน้าตากราฟของฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์ ครูมีฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์ f(x) เท่ากับ absolute x อยากรู้จักหน้าตากราฟมันอยากรู้ว่ากราฟเป็นยังไงก็ต้องมาทำการพลอตกราฟ โดยต้องมาเขียนตารางเพื่อหาจุดพิกัดแล้วก็วาดกราฟ สมมุติครูหามาเรียบร้อยแล้ว กราฟที่ได้จะเป็นหน้าตาแบบนี้คือเป็นตัว v ถัดมาถ้าเกิดคุณมีฟังก์ชัน absolute x บวกหนึ่งบวกหนึ่งอยากรู้หน้าตากราฟของมันก็ต้องมาทำการหาพิกัดจุดพลอตกราฟ แล้วก็เขียนกราฟออกมาก็ได้กราฟเป็นตัว v นั่นเอง ตัวสุดท้ายฟังก์ชันขั้นบันได ตัวนี้เราเคยผ่านเคยเห็นหน้าตามาแล้ว ฟังก์ชันขั้นบันไดมันคือฟังก์ชันที่มีค่าเป็นช่วงๆ ถ้าเกิดจะให้เห็นภาพเลยสิ่งที่จะพบเจอในชีวิตประจำวันก็คือการส่งจดหมายการส่งพัสดุนั่นเอง โดยเขาจะกำหนดเป็นน้ำหนักกับอัตราการส่งเนาะตัวอย่าง อัตราค่าไปรษณียากรสำหรับส่งจดหมายในประเทศ ที่ไม่ใช่ไปรษณีย์ด่วนพิเศษเป็นดังนี้ ถ้าน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบ กรัม ค่าใช้จ่าย สอง บาท เกิน ยี่สิบ กรัม แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย กรัม สาม บาท เกิน หนึ่งร้อย กรัม แต่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัม ห้า บาท เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัม ไม่เกิน ห้าร้อย กรัม เก้า บาท เกิน ห้าร้อย กรัม ไม่เกิน หนึ่งพัน กรัม สิบหก บาท เกิน หนึ่งพัน กรัม แต่ไม่เกิน สองพัน กรัม สามสิบ บาท เราก็จะสามารถเอามาเขียนเป็นฟังก์ชันได้ดังนี้ fx จะมีค่าเป็น สอง บาท เมื่อเราให้ x คือน้ำหนักของจดหมายของที่เราจะส่ง ก็คือไม่เกิน ยี่สิบ กรัม ก็ได้เป็น fx มีค่าเป็น สอง เมื่อ x ไม่เกิน ยี่สิบ fx มีค่าเป็น สาม เมื่อ x มากกว่า ยี่สิบ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย fx มีค่าเป็น ห้า เมื่อ x เกิน หนึ่งร้อย แต่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ fx มีค่าเป็น เก้า เมื่อ x เกิน สองร้อยห้าสิบ แต่ไม่เกิน ห้าร้อย fx มีค่าเป็น สิบหก เมื่อ x มากกว่า ห้าร้อย แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน fx มีค่าเป็น สามสิบ เมื่อ x เกิน หนึ่งพัน แต่ไม่เกิน สองพัน นั่นเอง จะเป็นฟังก์ชันที่เป็นช่วงๆแบบนี้ และเมื่อเอาไปเขียนกราฟก็จะได้กราฟที่หน้าตาเหมือนกับขั้นบันไดจึงเรียกมันว่าฟังก์ชันขั้นบันได มาสรุปฟังก์ชันที่มันมีชื่อเรียกมีทั้งหมด ห้า ตัว ก็จะมีฟังก์ชันเชิงเส้น ฟังก์ชันกำลังสอง ฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์ ฟังก์ชันขั้นบันได แต่ละตัวอยู่ในรูปแบบไหนบ้าง อ่า ฟังก์ชันเชิงเส้น มันจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก b หรือว่า x ยกกำลังหนึ่งนั่นแหละ ถ้าเกิดเจอฟังก์ชันที่มันเป็น x ยกกำลังหนึ่ง มันจะมีชื่อเรียกว่าฟังก์ชันเชิงเส้น ส่วนฟังก์ชันกำลังสองก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งก็คือ x ยกกำลังสองนั่นเอง หรือมันมีอีกรูปหนึ่งคือ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k เราจะเรียกมันว่าฟังก์ชันกำลังสอง ฟังก์ชัน exponential จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a ยกกำลัง x ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ absolute x ลบ a บวก c ฟังก์ชันขั้นบันไดจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับและมีค่าเป็นช่วงๆ แล้วหน้าตากราฟของแต่ละตัวเป็นยังไง ถ้าเป็นฟังก์ชันเชิงเส้น มันจะเป็นเส้นตรงที่มีความชันเป็น a ส่วนฟังก์ชันกำลังสอง หน้าตากราฟของมันจะเป็นพาราโบลาไม่คว่ำก็หงาย จะคว่ำจะหงายอยู่ที่ตัว a นั่นเอง ฟังก์ชัน exponential จะเป็นเส้นโค้งๆ ที่จะไม่ตัดแกน x และจะผ่านจุด ศูนย์ หนึ่ง เสมอ จะเป็นโค้งๆแบบฟังก์ชันเพิ่มแบบนี้ ก็ต่อเมื่อ a มากกว่า หนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันลดแบบนี้ผ่านจุด ศูนย์ หนึ่ง ไม่ตัดแกน x ก็คือเมื่อ a น้อยกว่า หนึ่ง ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์ กราฟเป็นตัว v ฟังก์ชันขั้นบันได หน้าตากราฟก็จะเหมือนกับขั้นบันไดนั่นเอง นี่คือรูปของฟังก์ชันทั้ง ห้า ตัวที่มีชื่อเรียกแล้วก็รูปของกราฟของฟังก์ชันพวกนี้